ฮัลโหลนี่คือบรรยากาศการเตรียมการเตรียมงานพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นบ้านเฮามีบุญใหญ่เด้อพี่น้อง พุ่นนะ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 อาจสงประรำพิธีเด้อเนี่ย ป่าหิมพานต์กำลังสร้างขึ้นพี่น้องหลวงพ่อสันเขาอยู่ป่าหิมพานต์เด้อมื้ออื่น ฮู้บ่นอว่าอ้ายคิดฮอดเจ้า ว่าอีเหลือเถือดเท่าไว้แบกทุกทวีเพียงคิดไว้หากว่าโอกาสมี สวัสดีครับพี่น้องนี่คือบรรยากาศการเตรียมงานไหว้ครูมื้ออื่นเช้าบ้านเฮาสิมีงานอย่างยิ่งใหญ่เด้อพี่น้องเด้อทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับสิได้จัดงานพิธีไหว้ครูนะครับบูชาครูก่อนเปิดม่านทำการแสดงในฤดูกาลที่3จัดเอาวันที่3นะครับเพราะว่าศิลป์ ทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ตั้งได้เป็นปีที่3นะครับนี่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเพิ่นก็มาเบิ่งการเบิ่งงานนำลูกเต้า
มาเบิ่งการเบิ่งงานมาเบิ่งว่าอันใดเรียบร้อยอันใดบ่เรียบร้อย
เนาะหลวงปู่เนาะ
มาเบิ่ง
ทุกอย่างทุกอย่างเรียบร้อยดีแม่นบ่ปู่
ทุกอย่างเรียบร้อยไปตามอันนี้
<laughs> นี่คือบรรยากาศนะครับการเตรียมการเตรียมงานเนาะพี่น้องเนาะ พุ่นน่ะอันอาจสงฆ์เฮาก็สิเป็นป่าหิมพานต์ดลบันดาลให้เป็นป่าเบิดเด้พี่น้อง เฮ็ดดีเฮ็ดงามตัวอันนี้คือแม่ออกแม่ตนเฮากำลังห่อข้าวต้มขนมใส่บาตรตักบาตรจังหัน อัน ข้าวต้มเฮือส้มนั่นแม่
อันนี้อันแล้วแต่สิใส่วิจารณญาณ
โอ้แล้วแต่วิจารณญาณ
ข้าวต้มใส่อันนั้น
อันใส่ชูรสบ่นั่น
ใส่ฮอดน้ำตาลใส่ผงชูรสใส่รสดี
เออ
ใส่รสดี
ฮะ
โอ้โห
ใส่ก่อน
ใส่รสดีใส่จอ
อันนี้นั่นมาฝากว่าข้าวต้มบ่นี่เฮือหยังนี่
แล่นมาเบิ่งว่าหันนี่แม่เราแล่นทันหัน
ติ
ได้จ้ะ
ติ
อันนี้เรา
เอ้าถือเจ้าบ่ล่ะแม่
กันแล่นหันแล่นออกท่านหยิบพอดี
เออวิทย์วัดติ เออ ตีแซ่ล่ะว้าย คือเป็นยังงั้น
เบียบขึ้นแล้วมันนั่น ว่าได้ส่งมาไหน
อันนี้คือสถานที่แขกผู้มีเกียรตินะครับศิลปินพ่อครูแม่ครูศิลปิน ทางเมืองร้อยเอ็ดแล้วก็มีพ่อครูแม่ครูพ่อ บรมครูเฮาก็อีพ่อปอฉลาด แล้วก็ คุณยายของเฮา นะครับมื้ออื่นสิมาเป็นประธานในงานอันนี้จัดเตรียมสถานที่นะครับพี่น้องยังบ่ทันได้เต็มร้อยดอกพี่น้องเพราะว่าอันทานเข็มหมดอยู่ว่าหัน เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยก็เลยใส่กันไปซื้อ ของใหม่อยู่นะครับอันนี้กำลังสิพากันเตรียมอาสน์สงฆ์อาสนะสำหรับพระภิกษุสงฆ์นะครับมาเจริญพระพุทธมนต์ตักบาตรเป็นสิริมงคลให้แก่ลูกแก่หลานเอาตังว่าเกินเฮือนใหม่หอใหม่พร้อมทำบุญตักบาตรหอใหม่นำนะครับพี่น้อง มื้ออื่นเด้อผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลมา เอาบุญนำลูกนำหลานทำบุญตักบาตร นะครับ ดี ดี เฮ็ดป่าหิมพานต์ทางหลังพู้นเดะ อาสน์สงฆ์ก็เลย ฮะ ติ โชคดีเลยแหล้วหลวงพ่อ
เงียบแปลกเก็บให้จังได๋โยม
<laughs>
แอนตาชิ้นใจบ่สิว่าเด้เนาะ
สำนักสงฆ์
เออแต่ว่าแก้วหน้าก็คือบ่เป็นหยังเนาะ
โอ๊ย เป็นห่วงข้อยไปห่วงด้ามแก้วน้ำ
ของแม่พุ่นไปตัดตองบัดว่างไว้หลังบ้าน
กูละงึด
พี่มอนบ่มาเบิ่งแม่เลิศเลย เลิศแล้วเรียนหันมันก็ยังเหนียว รุ่นว่ารับเล่าอยู่
โอ้อันนั้นง้อตอนนั้น
ส้ม ส้มงัว
สิเมือแล้วบ่ปู่
เมื่อแล้วมื้ออื่นจั่งสิมากิจเช้า
โอ้ มื้ออื่นมา มื้ออื่นมาเช้า
เกือบปูหัวแตก
<laughs>
เกือบไปนั่งอยู่นั่น
น้อ
คันหัวแตกนี่
มันว่าแต่นี่ปู่จักสิจั่งใดเด้อจักสิ
เออแฮ่งบ่มีผมรอง
<laughs> ฮ้วย
คนก็เลยมาด่าปู่แท้ เวลาก็เอ้าใบตองเขาอยู่นี่เลยเนาะ เออ เออ ตัดแล้วห่อให้เอา
อืม
อันจองแล้วเด้อ
ตอนนี้ มีแม่อยู่ก็ได้ห่อข้าวต้มจั่งซี้แหล้ว
ดึงตองนะดึงตอง โอ้เราบ่เห็น
ส่วนตัวแม่เรือนแม่ซานแหละห่อข้าวต้มขนมเนาะ
แม่เฮียนแม่ซ่าน
เออ แล้วอันนี้แล้วก็อั่นไปห่อขันหมากขันพลู
เออ
นั่นตั่ว อั่น ข้าว อั่น ห่อ อั่น โคนธรรมดาติแม่รึข้าวต้มผัด
คนธรรมดาคนธรรมดา
คือบ่เฮ็ดข้าวต้มผัดจักหม้อแหน่
อืม จักแล้ว เอาบ่แม่นอยู่ใต้ บ่รู้นำกัน
ตองเลยบ่ลวกซ้ำเนาะ ตากน้อย
แม่นั่นแม่ไปนึ่งเอานั่นก็เป็น บ่พอ
แม่กันไกลมา
เงินใบนี้คืองามแท้
หยังเกาะแม่
เงินคืองามแท้
โอ้ เงินแต่พู้นล่ะ <laughs>
เอาอยู่ไสล่ะ อืม
สิกะว่ามันฮอด อั่น กะว่ามันฮอดเปิดวง
ก็จั่งว่า เอาไว้นี่ล่ะคือทรงหมานอยู่
แม่นบ่
ยินบ่เอาใส่กระเป๋าคือทรงหมานอยู่ซั่นดอก
ติ โอ้ เออ แม่นเนาะ
เห็นบ่
แม่เลิศได้สองงวดแล้วเด้อ เลามีโชคเด้อ แต่ว่าโชคก็ดีใจร้องบ่แรงดอก ซื้อเทื่อละ5 บาท <laughs>
เอ้ยงวดนี้ได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อติ
เออ นั่นเห็นบ่
งวดหน้า
งวดหน้าหมู่เจ้ามาขอเลข
งวดหน้า
อั่น บ่ต้องไปสำนักใดเด้อมาสำนักอั่นแม่เลิศเนี่ย
บ่ต้องไปไกลดอกว่าติ โอ้ย
เออ
ของก็สิมีนี่ล่ะเอาล่ะ อันนี้
จั่งบุญจั่งคุณต่อลมหายใจเนาะแม่เนาะ
เออจังว่าพ่อได้ต่อลมหายใจ พ่อได้อัน เว้าเด้
เออพอได้เฮนำเพิ่น
เออ สมความปรารถนาอยู่ อันออกอันหัวหมูมาบวงสรวงมันบ่เลยว่าสาธุเด้อปู่เอ้ยให้ถูกเด้อ
อ๋อ
ให้ถูกเลขเด้อผู้ขาสิรับเอาอันหัวหมูดอก
อ๋อ
ก็เลยรับเอาหัวหมูไปปากของเพิ่น
พู้นน่ะ
ก็เลยส่วนไทย
แต่ว่าโชคผู้เดียวแม่นบ่
ฮะ
ปากถูกบ่
บ่รู้คือกันสงสัยปากบ่ซื้อ
อืม
เขาบ่เล่นเลขคือแม่ดอก แม่นกิเลสหลาย
เพราะว่าไผน่ะโอ๊ยแต่กี้ก๊อตก็วันที่หนึ่งคือกันนั่นล่ะ บัดนี้ พอถูกดู๋ต่อดู๋แล้วก็เซานั่นตั่วเซาแล้วเซาเลยแล้วบ่คิดว่าอยากซื้อซ้ำเดะบาดนี้คันเซาได้
อืม อืม เอาหันอ้นห่อเร็วๆแม่สิ
เดี๋ยวทำเรียกตัว ค่ะเบิ่งอันนั้น
โอ้ บอกไอ้อันไอ้หยังก็ไอ้แป้ง
งานผู้เฒ่าพี่น้อง จั่งซี้แหล้วถ้ามีแม่เรือนแม่ซานแนวจั่งซี้ก็ได้คิดต่อ
ท่านล่ะ เอาพวงแล้วว่าสิเหรอพี่ก๊อต
มันเป็นบุญหือ
โอ้ยอันพ่อเขาต้มเป็นตาได้ผัวอยู่ตัวล่าว่าซั่นหนูก็
ติ
เออ
เลยว่าซื้อเอาอนาคตข้างหน้า
<laughs> อยู่ไสล่ะหืออาพวง
อยู่ทางหลัง
โอ้ไปห่อนั่นเนาะเพิ่นเฮ็ดใบตองทางพู้น
เพิ่นนั่นห่อได้จักห่อโอ้ห่อหนึ่งบ่ คือด่าลูกเขาเป็นคือภาษา
แม่นหยังล่ะ มึงกูสิไปเดี๋ยวนี้ละ นักสิมาเว้า ผู้ใดเว้าพื้น ติ
ท่องซุมื้อ
ติ
ท่องซุมื้อ ไปว่าคือสิภาวนาให้เราความดัน
เอ้อ <laughs>
ตายอีหลี
แม่หยังก่ออยากเฮ็ดหยังก่อ
โอ้ยบ่ได้ว่าหยังเขาเว้า
ท่องก่อนเจ้าซุมื้อก่อนเปิดนั่น
ติ
ไปว่าข่อยบ่ได้ก็เลยท่องซุมื้อเลยตอนนี้คือภาวนาให้ความดันเจ้าขึ้นไป
อือ
เมื่อใดความดันขึ้นก็คือ
โอ้
เย็ดไปเนี่ยคนมันบ่ถือกันมันจะเว้า
ใส่
เป็นซั้นเนาะ
จังซั่น
ว่าบ่ได้ดอกเพิ่นใส่เสื้อรวยๆๆ <laughs> เพิ่นท่องหมดตนหมดโตมื้อนี้
ปีกบทอง
อืม
อ้าว
มีแต่ผู้ฮักมันเนาะมีแต่ผู้เว้าให้มัน
เว้าโลดค่ะ
มันมีบ่ปีกบต้องผม
เอานี่ดิ กบเหลียงตัวบักใหญ่ต้น กบจำศีลเป็นไงเนาะผู้ไปซื้อแลกซีน
มันสืบเป็นบ่แล้ว
หือ
โอ้ยเขาก็ขี่รถไปเนาะบ่ได้ขี่เครื่องบิน
นั่นเห็นบ่
ไปเอาไปกิน
แต่ว่าหยังขึ้นหน้าขึ้นตาโอ้ยอีสิว
เอา สิวหัวสร้าง
อืม
แน่
สิวกบ นั่น คันถ่ายคนถ่ายเป็นเด้บาด เจ้าของผันหยอกเอาเด้บาด
นั่งยิ้มนั่งหัวขวนกูอยู่นี่ว่ากูแล่นหนีต้นไม้ ถ้ากูแล่นบ่ทันก็สิจังใดสั่น ให้ตัวกูว่ามันถือกูจักหน่อยกูสิไปนอนเอาประกันที่โรงพยาบาล บ่ได้มื้อละหน่อยเด้อ ประกันอุบัติเหตุกูเท่าใดนอกูบ่ถือกูวะ
โอ้ยเกาหยอดใส่หัว
สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้านี่คือบรรยากาศเตรียมการเตรียมงานในมื้อนี้ครับพี่น้องเฮาพ้อกันคลิปหน้าเด้อ
ตั้งไว้